เดี๋ยวนะ ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการทำยางกับจักรสองคู่สายพาน ขั้นตอนแรกจะเป็นการตบยางนะคะ เราปรับลูกกลิ้งโดยใช้แผ่นพลาสติกทั้งหมด 3 แผ่นนะคะ ปรับดังภาพค่ะ ใช้ 3 แผ่นหลวมๆนะคะ ปรับ ให้เท่ากันทั้งซ้ายและขวา ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตบยางนะคะ ก็ควักตะกงลงไป แล้วก็ กดหัวนิดๆนะคะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปเลย ต่อไปเป็นขั้นตอนการรีดเรียบนะคะ จากขั้นตอนแรกที่เห็นไปแล้วเป็นการตบยาง ตอนนี้เป็นขั้นตอนการรีดเรียบใช้แผ่นพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ วัดขนาดลูกกลิ้งใช้2แผ่นนะคะ วัดขนาดดังภาพนะคะ ให้เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะคะ สองแผ่น แล้วก็นำแผ่นยางที่ทำการตบไว้เมื่อกี้นะคะ มาเข้าทำการรีดเรียบรีดเรียบจะเข้า2ครั้งนะคะ นี่จะเป็นขั้นครั้งแรกนะคะ
ทำเป็นลูกไปทำตัวนู้นให้เข้าเลย เปิดจับหมอนพอแล้ว ไม่ไปทำตัว3ก้อนบ้างอ่ะ เอาไว้ทำตัว3ก้อนบ้าง
ต่อไปจะเป็นการรีดเรียบครั้งที่2นะคะถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการรีดเรียบก็จะ ปรับขนาดลูกกลิ้งลงอีกนิดนึงนะคะโดยใช้แผ่นพลาสติก1แผ่นวัดระดับ ให้เท่ากันทั้งซ้ายและขวา
หลวมนะคะ
ใช้1แผ่นพอดีนะคะ
พอดีธรรมชาติ ไปนู่นเลยเดี๋ยว อุ้ยโอ๊ยขาดเลยนะไม่ขาด ตาดอกเลยได้ไหมนี่ดอกเลย ไปนู่นเลยอ่ะไอ้โตมา
จะพึ่งหน่อย
โอเคได้แล้ว
เสร็จจากขั้นตอนรีดเรียบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการปรับลูกดอกกันนะคะต่อไปจะเป็นการทำยางขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือเข้าจักดอกนะคะ
สวยว่ะดอกสวยว่ะ
การเข้าจับดอกเราปรับให้ลูกกลิ้งพอแตะกันนะคะลูกบนและลูกล่าง ไม่ต้องกดให้แน่นเกินไปนะคะเพราะว่า ดอกมันจะกินกันเปล่าๆนะคะทำให้ดอกเสีย พี่นนท์โชว์นะ โอเคถือเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำยางกับจักร2คู่สายพานนะคะ